สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนยามมื้อแลงครับพาพี่น้องมาชม สวนทุเรียน ชมสวนทุเรียน สวนด้านก้อยขมชมวิวก็ว่าได้เป็นสวนของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ว่าได้ครับสิพามาอัปเดตสวนเกษตรผสมผสาน ยามมื้อแลงครับอัปเดต เกี่ยวกับกล้วยแหน่ ทุเรียนแหน่ บักเงาะแหน่ครับ เกษตรผสมผสานนี่ สโลแกนก็มีอยู่ว่า ทำตามศาสตร์พระราชา ก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็จั่งมาขายครับ เป็น เป็น สโลแกนของ สวนก้อยขมชมวิวนี่นะครับสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็ขายครับ เหลือกินก็แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเขาแหน่ ช่วงนี้ น้องก้อยครับวันนี้นี่ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับในบ่ทันดีๆครับมื้อนี้เพิ่นก็มาถาม มันบ่มีอีหลีครับ เพิ่นมาเพิ่นก็อยากได้ผู้ละหน่อสองหน่อนี่ครับไปเฮ็ดแนวแต่ว่ามันบ่มีครับมันใหญ่บ่ทัน นี่ต้นนี่ก็ ขุดจนหน่อขุดจน โค่นพุ่นเบิดแล้วครับนี่ยังแต่สิล้มนะครับ เพิ่นมาทางไกลเพิ่นก็อยากได้แต่ว่ามัน บ่ทันอีหลีครับ เพราะว่ามันใหญ่บ่ทันครับมัน มันบ่หลายหน่อก็บ่หลาย ครับฝนตกมาสิมีแหน่อยู่ครับแต่ว่า ผู้สั่งทางไกลนี่ บ่ค่อยมีเลยนะครับสั่ง บ่มีอีหลีครับใหญ่บ่ทัน เพิ่นมาแต่ทางไกลวังวันเสาร์นั่นมากะได้ผู้ละหน่อครับ มาแต่สารคามก็ได้ผู้ละหน่ออุดรก็ได้ผู้ละหน่อ เพิ่นมาชมสวนแล้วก็มา เบิ่งเทคนิค การปลูกทุเรียนเขตเกษตรผสมผสานนี่แหละครับ พาไปเบิ่งครับ นี่เงาะกะ สามปีอะครับสามปีกว่าๆ สำหรับผู้ มือใหม่อยากปลูกเงาะนี่ก็ถือว่า เป็นพืชที่ ปลูกง่ายอยู่ครับเงาะ ก็เป็นแต่ปีกว่าครับเงาะนี่ ปีกว่าก็เป็นแล้วครับ สองสามปี ก็สิได้ขายนะครับเงาะนี่ใช้เวลาบ่โดนครับนี่ต้นนี้ก็ปีที่สามครับ นี่เงาะ ต้นนี้ก็สิประมาณ ถ้าลูกขนาดนี้ก็สิประมาณ เดือนมิถุนาครับ น่าจะได้ เก็บผล มันสิมีสิมีรุ่นมันสิมีหลายรุ่นอยู่ครับเงาะครับนี่นี่รุ่นรุ่นนี่ สอบก้อน บาดนี้รุ่นรุ่น รุ่นน้อยนี่กันนี้ครับ ครับรุ่นน้อย รุ่นร่องน้องมาครับมันสิเป็นรุ่นรุ่นอยู่ ก็สิออกไล่ๆเลี่ยกันนะครับเงาะ พูดถึงเงาะนี่ก็เป็นพืชที่ว่า มักน้ำเหมือนกันครับแต่ว่าการดูแลกะสิบ่หนักหนาสาหัสคือทุเรียนครับทุเรียนนี่อยากดูแลยากอยู่ครับ ทุเรียนนี่ยังยากเงาะอยู่นี่มีสามต้นครับ สามต้นนี่เป็นดอกมันติดปลายยางนะครับมันสิเป็นดอกอยู่ฝั่งเดียว ฝั่งติดปลายยางนั่นบ่มีหอดกิ่งครับ เงาะ บ่มีหอดกิ่งเลยนะครับ มันติดมันสิมีอยู่ กิ่งอยู่ฝั่งข้างเดียวครับเงาะ ตัวนี้ปลูกปลูกกัน ติดปลายางเลยครับ ทุเรียนก็มีกิ่งข้างเดียวครับตัวปลูกติดปลายางครับ ปลายางอยู่นี่โอ้ยงามแห้งครับนี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ทุเรียนครับ ยามมื้อแลง นี่ครับทุเรียนนี่ ยอดเดินดีแห้งเลยครับช่วงนี้ ช่วงทุเรียนนี่ หน้าแล้งนี่ ระบบน้ำพ่อให้น้ำสม่ำเสมอให้ทางใบแน่ทางดินแน่ การเจริญเติบโตนี่สิเร็วแห้งครับหน้าแล้งช่วงนี้ไปหา พฤษภาเนี่ยครับ ง่ายเร็วครับ การเจริญเติบโตเร็วครับใบนี่ ยอดต่อยอดเลยครับแตก ออกมาสี่สิบห้ามือใบแก่ออกอีกครับนี่ ยอดกำลังเดินเลยครับนี่ นี่ครับยอดเดินดี สองปีสิบเดือนครับ มีนาเมษาพฤษภา มีนานี่สิบเดือนพอดีครับพฤษภาครบสามปีครับอีกสองเดือนกว่า นี่ครับตัวนี้กำลังมันกระดอกบานเลยนะครับ เป็นบ่หลายกิ่งครับต้นนี้ จักสิอยู่บ่อยู่บ่ฮู้กันครับ ปีนี้กำลัง เรียนรู้อยู่ครับเรียนรู้เกี่ยว กับตอน ตอนเอา เป็นหางแหย่นะครับกำลังเรียนรู้อยู่ครับ ระบบให้น้ำนี่ก็ยังบ่ทัน อันนั้นปานใดครับว่าสิให้ ส่ำใด ก็ถอยน้ำลงอยู่ครับเคยให้สามสิบก็สิมาเหลืออยู่ ยี่สิบนะครับ ทุเรียนเดิมดอกบานหางแหย่ครับ ปลูกทุเรียนต้นนี้ก็ห่างกันอยู่ หกเจ็ดเมตรนี่นะครับ ทาง ความความกว้างของแถว อยู่ประมาณแปดครับ แปดแล้วก็สลับฟันปลาก็สิอยู่ประมาณเจ็ดครับ นี่นี่แบบปลูกสลับฟันปลานะครับมัน ก็สิที่เนี่ยพื้นที่เฮาบ่หลาย ครับ พาพี่น้องเบิ่งยามค่ำๆนี่ครับตัวนี้ก็ เป็นหางแหย่กันครับกำลังออกบานครับ นี่แหละทุเรียน สิยากก็คือตอนนี้นะครับ ตอนเป็นหางแหง่นะครับ การให้น้ำก็ ต้องลดลงครับ ว่าสิอยู่หรือสิติดนี่ครับ ตัวนี้ก็บำรุงครับเสริมไปเรื่อยๆทางใบเนี่ย ส่วนมากเสริมทางใบแหละครับช่วงนี้ สี่หามื้ออาทิตย์หนึ่งก็เสริมครับฉีดทางใบครับ ยา ให้ใบ ปรุงอาหารแล้วก็ดึงมาดอกมาหยังนี่นะครับ ทุเรียนก็ยอดเดินครอบดอกบานนี่ สิลองเหมือนกันครับว่า มันสิอยู่บ่ ใบกับบ้านแก่เลยครับแต่ว่าดอกบานนะครับ ความสมบูรณ์นี่ ปีนี้ก็สิบ่ปานใดครับปีหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็สองปี สิบเดือนกันนะครับ นี่ครับสองปีสิบเดือน ปีนี้ก็เริ่มเอากล้วยออกแล้วครับเพราะว่า กล้วย กล้วยกับนอกับจังว่านอกับหน่อยลง ตัวอยู่ไกลทุเรียนก็ทยอยขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปจนเบิดแล้วครับ กล้วย พอเอาไว้กะเอาไว้ห่างๆครับกล้วยก็เริ่ม ความต้องการของ พี่น้องที่อยากปลูกกล้วยครับวันนี้ก็ นอก็ใหญ่บ่ทันนี่ครับ โทรคู่มือเลยครับช่วงนี้ โทรคู่มือก็บ่มีให้ ครับ กล้วยก็นอใหญ่บ่ทัน อยู่นี่กล้วยก็ใหญ่อีหลีครับ เพิ่นมากินข้าวก็ถามแซวเลยครับมื้อนี้ ครับ บ่มีครับ ใหญ่บ่ทันอีหลีครับตัวม่วนนี่ก็สิเป็นหอมทองครับ กล้วยครับวันนี้ที่มัน มันก็บ่หลายแต่ที่แรกนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบกอมันก็ เริ่ม เบิดไปนำครับเพราะว่าตัวที่อยู่ไกลทุเรียนก็เริ่มมาออกครับ นี่แหละครับ เกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับปลูกเลยครับ ถ้าปลูกทุเรียนปลูกกล้วย ข้างล่างนี่ เป็นสับปะรดนี่เป็นพืชที่ว่า มักอยู่ห่มน้ำเนี่ยครับสับปะรดปลูกอยู่ห่ม ปลูกอยู่ห่มก็จะได้กินคู่ย่างครับ เอามีหยังเขาก็ลงไปครับการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน บ่แม่นสิปลูกเชิงเดียว ถ้าปลูกเชิงเดียวเขาก็ได้กินอย่างเดียวครับอยู่นี่มีเทิงเงาะ ทุเรียนมังคุดกล้วย ลองกองครับ เราสามารถปลูกได้ทุกอย่างครับในพื้นที่พื้นที่อยู่นี่ก็สิบ่หลายนะครับ จริงที่จริงมันมันอยู่ไร่ไร่เคิงครับหม้องปลูก พืชนี่ครับหม้องร้านอาหารแน่ เดี๋ยวอยู่ประมาณไร่เคิงครับ ไร่เคิงก็สามารถ ปลูกได้เบิดคุอย่างครับนี่นี่นี่ครับกล้วย กล้วยตัวม้วนนี่มีเป็นกล้วยหอมทองครับ นี่ครับกล้วยหอมทอง หอมทองนี่นี่สูงเลยครับใหญ่ กล้วยหอมทองนี่ครับ หวีห้าโลก็มีครับ ห้าโล หกโลครับใหญ่สูงสุด หวีหนึ่งเลยครับเขี้ยหนึ่งประมาณสามสิบโลครับ จากกล้วยหอมทอง ครับตัวนี้ก็ ใกล้พอตัดแล้วครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ ประมาณวันจันทร์อังคารนี่ครับตัด กล้วยเขี้ยนี่ครับ ครับ วันจันทร์อังคารนี่ตัดแท้ครับ นี่ครับเขี้ยนี่ นี่ก็ประมาณเกือบสามสิบโลเลยครับกล้วยหอมทอง ครับ นี่กล้วยหอมทองครับสูงครับ ตัวนี้หอมทองนะครับบ่แม่นหอม คาเวนิสนะครับตัวนี้หอมทอง คือปลูกแข็งใดให้มันใหญ่นี่นะครับก็คือ เทคนิคกะ มาไว้หลายนี่นะครับมาไว้สองต้นครับสองต้นครับทุกกอสิมีอยู่ประมาณสองต้นแต่ว่าปลูกห่างครับ เทคนิคให้ปลูกกล้วยใหญ่ สิห่างอยู่ประมาณสามเมตรครับ สามเมตรเท่าสลับ ปลาทุเรียนแหนมมันก็สิห่างห่างเนี่ยกระต้นก็สมบูรณ์ครับ มันมีหนอขึ้นมากับปาดออกครับ ปาดเพื่อ ให้ตัวนี้มันแก่ สมบูรณ์แล้วจึงค่อยปล่อยขึ้นคือขับปาดออกครับ ยามลูกค้ามากกับคุดได้สามารถคุดได้ครับ ปาดออก นี่ครับสับปะรด สับปะรดตัวนี้นะสับปะรดกาเล่มั้งครับ ทั้งเหนือพุ่นละครับ ไปซื้อเพิ่นมากินแล้วก็ ซื้อเพิ่นมากินแล้วก็มาปลูกครับ ครับ หนอมันสิหลายๆครับ อ้อมต้นเลยครับพันธุ์นี่เป็นตะ เป็นตะหลายครับ มันมีอีกพันธุ์หนึ่งที่ ทายพี่น้องเมืองพันธุ์ตัวนั้น บ่มีลูกเลยบ่มีหนอครับตัวนี้หนอหลายแห่งครับพันธุ์เขาเอิ้นพันธุ์เนี่ย สับปะรดกาเล่ครับ พันธุ์นี้หนอหลายครับ นี่อีกพันธุ์หนึ่งนี่บ่มีหนอเลยครับ พันธุ์พันธุ์นี้พันธุ์รถพันธุ์นี้หนอหลายครับลูกหลายแห่ง อ้อม อ้อมหมากเลยครับ อ้อมผลเลยครับนี่ เทิงจุกเพิ่นยังเต็มไปอีกเลยครับนี่ ตัวหนึ่งนี่แปลกกว่าหมู่ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ว่าแม่นดอกไม้ครับเทิงๆเพิ่นจุกเพิ่น ว่าแม่นดอกไม้ครับ สับปะรดตัวนี้ก็ปลูกอยู่รองเงาทุเรียนนะครับ เฮา สามารถปลูกว่าให้พื้นที่เฮาว่างเปล่าครับ พื้นที่เฮาจังไดมันก็ว่างอยู่แล้วครับเฮา มีแนวอยู่ในโฮมใดเฮาก็สามารถปลูกได้ครับนี่พันธุ์นี้พันธุ์นี้จังสิ บ่มีครับหวงลูก หวงนอมีอันเดียวครับนี่ ต้นหนึ่งสิมีอันเดียวครับพันธุ์นี้นี่ครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ตามศาสตร์พระราชานี่อยู่ได้ครับ พื้นที่เฮาบ่หลายก็สามารถเฮ็ดได้ครับ บ่ต้องว่ามี ห้าไร่สิบไร่จั่งสิเฮ็ดได้หลายอย่างบ่แม่นครับ ที่นี่ผมสามารถ ใช้พื้นที่บ่หลายสามารถปลูก มีรายรับรายจ่ายได้ทุกเดือนครับ เดือนมื้อหนึ่งได้สามร้อยสี่ร้อยก็อยู่ได้เลยครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ เฮาก็สิไปใช้ฟุ่มเฟือยก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถ สิอยู่ได้ครับเฮ็ดมื้อละสามร้อยสี่ร้อยนี่ ปีหนึ่งก็ตกแสนกว่าบาทได้ครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ดให้มันสิบไร่ พี่น้องเคยไล่เบิ่งบ่ว่าถูกมื้อจักบาท เฮ็ดมัน เฮ็ดให้มันสิบไร่ยี่สิบไร่ บ่บ่บ่ถูกส่ำค่าแรงขั้นต่ำเลยครับ ถูกผู้ลางคนอาจสิถูกมื้อละร้อยก็ก็ได้ครับเฮ็ดให้มันสิบไร่ครับ แต่ว่า เราเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ไร่หนึ่ง สิได้หลายกว่าเฮ็ดมันสิบไร่ อยู่นี่เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดอันปลูกผสมผสานนี่ได้หลายกว่าเฮ็ดมันสิบไร่ก็อยู่แล้วครับ เพราะว่าลองคำนวณเบิ่งแล้วครับจดเบิ่งแล้วครับ ตอนนี้บักทุเรียนบ่ทันเป็นหน่วย ถ้าเป็นหน่วยนี่ อาจสิได้หลายกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ครับ ตัวนี้ก็ต้องรอสักพักรอสักปีครับ ทุเรียนกำลังใหญ่ครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ปลูกทุกอย่าง ที่เฮามักครับ เฮาปลูกแบบใดเฮามักก่อนครับ ถ้าเฮามักเฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ บ่แม่นว่าสิไปซื้อมาปลูกเทื่อเดียวครับเฮาซื้อเทื่อละเล็กเทื่อน้อย เริ่มจากหนึ่งก่อนครับ กินเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ปลูกเอาไปตลาดมา เฮาก็ซื้อมาต้นหนึ่งเฮาก็ปลูกได้ครับ รอบรุ่นได้ทุเรียนได้บักเงาะก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ภายในปีสองปีนี่เต็มแท้ครับ นี่บ่มีหม้องสิปลูกแล้วครับ เต็มเบิดละ เป็นกล้วยเป็น ตัวนี้มังคุดครับ สามารถปลูกซับกันได้ครับ เอาปลูกอย่างละเล็กละน้อย ปลูกหลายครับมันก็สามารถจุนเจือกันได้ครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ อยู่นี่แมลงก็น้อยอยู่เด้อครับ พวกแมลงพวกหยังครับ นี่อยู่นี่พริกไทยนี่ก็ปลูก สองต้นครับ สองต้น ขึ้นข้างเดียวกันนี่ครับ อยู่นี่บ่ได้ปลูกไว้ ขายหรอกครับนี่นี่ครับนี่หน่วยมันครับนี่ ติดดินอยู่นี่ครับ พริกไทยครับ ครับนี่ก็กินบ่เบิดได้ครับถ้าเราอยากกินเองนี่ครับ ครับนี่ก็อยาก กินก็กินบ่เบิดครับเป็นหน่วย ทำสิกินนี่ครับบ่ได้ผัดคู่มื้อเด้ โดนโดนผัดเฮาก็มาเก็บเอาครับนี่ พริกไทย ตัวนี้ สำหรับเราปลูกไว้ เกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ได้กินกับขายครับ นี่ครับตัวนี้ก็ดอกกำลังบานครับเป็นนั่งครับเป็นหางแหย่ครับ นี่ครับผมว่าสิอยู่ หรือสิติดซ้ำใดครับการให้น้ำก็ลดลงอยู่ครับ กำลังดอก ดอกกำลังบานครับ ดอกกำลังบานครับนี่เป็นหางแหย่เขาเอิ้นเป็นหางแหย่ครับนี่ เป็นหางแหย่จักสิอยู่หรือบ่อยู่กะบ่ฮู้ครับ ปีนี้ก็ปิดปีเรียนรู้ครับ ที่จริงทุเรียนเนี่ยสองปีสิบเดือนเพิ่นก็บ่เอาไว้ดอก ที่นี่แต่ว่าอยาก ศึกษาครับ ว่าการให้น้ำจังใดจังใดมันสิอยู่ การสะสมอาหาร สะสมอาหารน่ะทางใบนำ ว่า ใบส่ำนี้สิอยู่บ่ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน นี่ครับตัวนี้มะนาวแป้นดกพิเศษ ปีนี้บ่ได้ปลูกหลายดอกครับมะนาวแป้นดก ปลูกเพื่อว่าได้ใส่ใน ในร้านนี่แหละครับ เพื่อว่าได้ใส่ในร้านนี่นะครับ กิ่งพันธุ์ก็มีอยู่ครับปีนี้แต่ว่าบ่หลายครับ ตอนไว้ซ้ำไว้มีอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ต้นครับ สิเบิดแล้วล่ะครับเพิ่นก็มาเอาไปปลูกแหน่ ครับ พันธุ์นี่มะนาวพันธุ์นี่ดีอย่างหนึ่งครับ พันธุ์มะนาวพันธุ์นี่ผมก็ศึกษาอยู่ดนเติบวันจะมาปลูก มะนาวแป้นดกพิเศษนี่ โอกาสโรคแข้งเกลือนี่สิบ่บ่ค่อยมีคือโรคแนวพันธุ์อื่นครับ แข้งเกลือนี่คือหมายความว่าแข้งเกลือนี่มันเขากิ่ง ใบแห้งใบตายครับ มะนาวพันธุ์นี่ครับ ศึกษามาผมก็ยังมาปลูกโรคแข้งเกลือนี่ หน่อยแห้งครับบ่บ่บ่เทียบสิมีเลยครับถ้าแต่งกิ่งได้มะนาวพันธุ์นี่ครับ บ่ต้องปลูกหลายหรอกครับอยู่นี่ก็ปลูกใส่วงวงบ่อครับนี่ต้นนี้ก็หน่วยเป็นก้อนครับ ต้นนี้ตอนเช้าแล้ว ต้นนี้กำลังเป็นดอกครับ พอแต่เบิดต้นสุดนี่ก็ต้นนี้ก็ เก็บต่อครับ มันก็เป็นดอกแล้วครับ เป็นตลอดครับเป็น หมุนเวียนกันครับการที่ปลูก เกษตรผสมผสานนี่ครับมะนาวคือจังซี่ ก็สามารถเก็บใส่ ในครัว ร้านอาหารเฮานี่บ่ขาดครับบ่แต่ช่วงนี้บ่ได้ขายหน่วยหรอกครับมีแต่ไว้แต่ใส่เองครับ นี่ครับทุเรียนต้นนี้ สิอยู่บ่อยู่กับบ่ฮู้ครับนี่ กิ่งนี่จับอยู่ นี่ครับ กำลังจำหัวแม่มือนี่นะครับ ถ้าอยู่ก็สิประมาณ สองสามสี่ สี่หาหน่วยครับต้นนี่หาหกหน่วยโอ้โหว่าสิอยู่บ่ครับนี่ขนาดนี้ บ่ทันมั่นใจกันครับเพราะว่าทดลองครับ ทดลองคือกันครับว่าสิอยู่หรือบ่อยู่กับบ่ฮู้ ครับต้น ต้นนี้เป็น เป็นดอกบานก้อนหมู่ครับต้น ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับพาพี่น้องมาชมสวนยามมื้อแลงนี่นะครับ ทุเรียนม่วนนี่ก็ ปีหน้าจั่งสิ รู้สึกว่า สิต้นใหญ่กว่านี้สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ปีนี้บ่ทัน เต็มที่ปานใดครับ นี่ครับ สิเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ก็ แชตมาถามทางช่องได้ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เราบ่ต้องใช้พื้นที่หลายเราก็สามารถปลูกได้ครับ พี่น้อง ส่วนมาก ทุเรียนนี่ก็ คอยเฮ็ดไปครับ ทุเรียนนี่ เคยลงในช่องอยู่ครับว่าเจ็ดทุเรียนนี่บ่ให้ตายเฮ็ดให้ ความชุ่มให้ได้ครับระบบน้ำอย่างเดียวครับกะถ้าปลูกใหม่ๆเราบ่หลายต้นขอให้มุงแสลมครับ เคยลงคลิปคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่ามุงแสลมนี่ ช่วยหลายๆครับเราปลูกบ่หลายเราก็สามารถมุงได้ครับ มุงแสลม เพื่อ ช่วยทางแดดแรงครับแดดช่วงนี้แรงๆครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สโลแกนก็ยังใช้ได้คือเก่าอยู่ล่ะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็ขายครับเหลือกินแหน่ก็แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเรา เป็นการ สร้าง บารมีไปครับ ซื้อแหน่แถมแหน่ครับมาฮอดสวนก็แถมแหน่แต่ว่ากล้วยช่วงนี้บ่มีอีหลีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ มีหยังก็สิมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับสวัสดีครับ